สวัสดีค่ะ นี่อาจารย์สุกัญญานะคะ อ่า End Result วันละคำวันนี้เสนอคำว่า นวัตกรพลิกผันนะคะ นวัตกรพลิกผันเนี่ยเป็น End Result ในงานวิจัย หรือว่าวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกของผอ.วุฒิชัยค่ะ เดี๋ยวฟังรายละเอียดจากผอ.เลยค่ะ
ครับผม End End Result ผมก็คือนวัตกรพลิกผันนะครับ ซึ่ง นวัตกรพลิกผันนี้หมายถึง ผู้มีผู้มีสมรรถนะเพื่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมมองในเชิงของเรื่องสมรรถนะนะครับ ทำไมถึงมองในเรื่องเชิงสมรรถนะ เพราะว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อน คลุมเครือคาดเดาได้ยากนะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการการแก้ปัญหาของคน ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ก็จะต้องแก้ในเชิงสมรรถนะ หมายความว่าต้องเอาสมรรถนะเข้าไปแก้ จะแก้ด้วยความรู้อย่างเดียวก็ไม่ได้ ทักษะอย่างเดียวก็ไม่ได้
สมรรถนะนวัตกรพลิกผันเนี่ยประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
ครับอาจารย์ครับประกอบไปด้วยองค์ประกอบองค์ประกอบสี่ด้านนะครับ ก็คือหนึ่งด้านคุณลักษณะนะครับ ด้านที่สองก็คือด้านความเชี่ยวชาญ ด้านที่สามคือด้านทักษะครับ แล้วก็ด้านที่สี่คือ ด้านค่านิยมนะครับ ลักษณะนะครับก็จะประกอบด้วย การท้าทายสภาพปัจจุบันนะครับ คือการจะคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเราจะต้องท้าทายสภาพปัจจุบันนะครับ แล้วเขาก็จะต้องมีการเสี่ยงอย่างชาญฉลาดนะครับ การที่จะเปลี่ยนอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมีความเสี่ยงว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จเขาต้องรับตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็เขาจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ความฉับไวและความสามารถในการปรับตัว โลกปัจจุบันนี้ คนที่จะเป็นนวัตกรต้องมีความฉับไวต่อสถานการณ์นะครับ ต้องติดตามเรื่องราวต่างๆได้อย่างทันท่วงทีนะครับ แล้วก็การที่จะทำให้ความคิดหรือการกระทำตัวเองประสบความสำเร็จนั้นเขาจะต้องมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ครับ อันนี้เป็นด้านที่หนึ่งนะครับคือด้านคุณลักษณะครับ ด้านที่สองก็จะเป็นด้านความรู้ วากเนอร์บอกว่า you you can innovate from nothing ก็คือถ้าคุณจะ innovate หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่อะไรก็ตามเนี่ย คุณไม่สามารถสร้างสรรค์ได้ถ้าคุณไม่มีความรู้หรือความเชี่ยวชาญ แต่ผมมอง ผมมองในเรื่องความเชี่ยวชาญมากกว่า เพราะว่า ผมจะนิยามคำว่าความเชี่ยวชาญคือความสามารถที่เกิดจาก การที่เด็กได้เรียนรู้และปฏิบัติจริงลงมือทำด้วยตัวเองนะครับ แล้วเขาก็จะต้องมีความสามารถ ในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งอย่างลึกซึ้ง แล้วก็มีความสามารถในสาขาวิชาอื่นๆอย่างกว้างๆในในลักษณะที่เขาเรียกว่า T-shape คำว่า T-shape นี่มีความสำคัญมากนะครับ เช่นบริษัท McKinsey and Company บริษัท ไอ ดี อี โอ แม้กระทั่งแนวคิดทฤษฎีของเจฟไดเออร์เนี่ยที่เขาพูดถึงเรื่องนวัตกรพลิกผันเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับการการที่คนมีความรู้อย่างลึกและอย่างกว้างเพราะเขาเชื่อว่า ความรู้ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ไปสร้างนวัตกรรมได้นะครับ อย่างที่สามก็คือทักษะ นะครับทักษะเนี่ย ถือเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอาจารย์เพราะว่าการที่จะเป็นนวัตกรพลิกผันเนี่ย ทักษะที่สำคัญ ที่สุดที่เจฟไดเออร์กล่าวถึงก็คือ มันจะมีอยู่ห้าด้านที่เขาเรียกว่า discovery skill คือเป็นทักษะในการค้นหานวัตกรรม หรือเป็นทักษะในการค้นหาสิ่งใหม่ๆนะครับทักษะที่หนึ่งก็คือ questioning เขาต้องตั้งคำถามเป็นและคำถามนั้นจะต้องเป็นคำถามที่ท้าทายสภาพปัจจุบันด้วยนะไม่ใช่คำถามแบบธรรมดานะจะต้องเป็นคำถามเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างที่สองคือ observing observing คือการสังเกตเราจะเห็นว่านวัตกรที่เก่งๆนี่ก็จะเป็นนักสังเกตนะครับเช่นเช่น สตีฟ จ็อบส์หรือใครก็ตามที่เขาสามารถสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกเขาจะเป็นนักสังเกต เข้าไป empathize เข้าไปสังเกตคนทักษะตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามก็คือ networking การสร้างนวัตกรรมมันมีคำคำหนึ่งที่ที่ที่เขาบอกว่าการสร้างนวัตกรรมคุณที่ดีที่สุดคนไม่สามารถสร้างได้คนเดียว อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าเพราะว่าการที่เรานั่งคิดนั่งทำอะไรคนเดียวเนี่ยมัน มันจะไม่เกิดการบูรณาการความรู้เพราะนั้น นวัตกรที่ดีจะต้องมีทักษะในการค้นหาความคิดจากเครือข่าย หมายความว่าต้องพบปะผู้คนหลายๆคนที่เขามีประสบการณ์ที่แตกต่างจากเราอย่างสิ้นเชิง แล้วก็เอาประสบการณ์ที่ได้จากการไปพบไปคุยกับคนเนี่ย มาบูรณาการความรู้ นะครับมาบูรณาการความรู้เพื่อค้นหาความคิดใหม่จากเครือข่ายนะครับต้องมีเครือข่ายนะครับ อ่าอย่างที่สี่คือ experimenting คือการทดลองนะครับเมื่อเราเมื่อเราตั้งคำถามเราสังเกตเราค้นหาความคิดจากเครือข่ายแล้วเนี่ย เราก็เอาความคิดนั้นมาบูรณาการเพื่อสร้างโปรโตไทป์คือสร้างต้นแบบ หรือนวัตกรรมที่เราอยากทำนะครับ การการสร้างต้นแบบเนี่ยมันก็จะมันจะมีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ย พอเราสร้างต้นแบบเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ต้องเอาไปใช้นะครับอาจารย์
ค่ะค่ะ
มันก็อาจจะมีการประสบความสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างใช่ไหมครับการลองผิดลองถูกเนี่ย หลายๆครั้งมันก็จะทำให้เกิดการสร้างนวัตกรรมนั้นมันสมบูรณ์ได้นะครับ อันสุดท้ายก็คือ test test ก็คือการทดสอบเวลาเราสร้าง prototype เสร็จ เราก็เอาไป test กับ end user คือคือผู้ใช้ นะครับอย่างนวัตกรเก่งๆหลายคนเนี่ยเขาเขาก็จะเริ่มจาก questioning observing networking experimenting แล้วก็ testing คือเอาไปใช้ว่ามันได้ผลไหม ถ้ามันไม่ได้ผล เราก็กลับย้อนขึ้นขึ้นมาตั้งคำถามใหม่สังเกตใหม่ทดลองใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นทักษะในการสร้างนวัตกรรมซึ่งมันเป็นทักษะที่ค่อนข้าง non linear ก็คือไม่มีลำดับขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนเนี่ยสามารถกลับไปทำใหม่ได้จนจนสามารถได้นวัตกรรมที่สมบูรณ์แล้วก็พลิกผันด้วยนะครับ ด้านที่สี่ก็คือด้านค่านิยม ด้านค่านิยมเนี่ย ยุคนี้มันเข้ายุคที่เขาเรียกว่า scarcity scarcity คือความขาดแคลนนะอาจารย์เนาะทรัพยากรโลกอะไรมันมันก็ลดลงบางทีเราสร้างนวัตกรรมเนี่ย บางคนก็บอกว่านวัตกรรม ยิ่งใหญ่ยิ่งดี แต่ว่า นวัตกรรมที่ใหญ่แล้วดีมีคุณภาพมันใช้ทรัพยากรเยอะบางทีก็เกินความจำเป็นด้วยเพราะฉะนั้นการสร้างนวัตกรรมนี้จะต้องใช้แนวคิดในเรื่องของของ นวัตกรรมนั้นจะต้องมีคุณค่านะครับจะต้องมีคุณค่ามีคุณภาพด้วยแล้วก็ต้องมีมีคุณค่าต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมคือทำยังไงให้ให้สร้างนวัตกรรมได้ดีโดยใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุด do more with less ทำให้ได้มากโดยโดยทรัพยากรใช้ทรัพยากรน้อยเป็นการรักษาโลกด้วยนะครับเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรของโลกด้วยแล้วก็ตอบโจทย์ของการ เข้าถึงนวัตกรรมของคนในสังคมด้วยราคาถูกย่อมเยา แล้วก็เข้าถึงทุกคนเป็นการช่วยเหลือสังคมด้วยแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยซึ่งถ้ามีคุณลักษณะสี่ด้านนี้ครบเนี่ยเขาจะเป็นนวัตกรพลิกผัน นวัตกรพลิกผันก็คือนวัตกร รุ่นใหม่นวัตนวัตกรแบบใหม่ที่เข้าไป ไปแทนนวัตกรแบบเดิมที่ที่เขาคิด ที่เขาคิดนวัตกรรมแล้วมันมันไม่ครอบคลุมคนในสังคมเศรษฐกิจแล้วไปทำลายสิ่งแวดล้อมแต่นวัตกรรมพลิกผันนี้ก็จะแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง
จากตัวแปร End Result ตัวนี้นะคะนำไปสู่การพัฒนาเป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์เรื่องอะไรคะ
ครับ ผมจะนำไปสู่การพัฒนาหัวข้อวิทยานิพนธ์เรื่อง นวัตกรรมการบริหารระบบนิเวศการเรียนรู้ของโรงเรียนมัธยมศึกษาตามแนวคิดนวัตกรพลิกผันครับ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยนะคะยังมีคำใหม่อีกหนึ่งคำที่เกิดขึ้นคือคำว่าระบบนิเวศการเรียนรู้นะคะ
ครับอาจารย์ ครับ
ถ้าสนใจนะคะ ครั้งหน้าผอ.จะมารีวิวให้ฟังอีกใช่ไหมคะ
ได้ครับอาจารย์ครับได้ครับยินดีครับ
ค่ะค่ะถ้าสนใจกด subscribe นะคะ ช่อง Sukanya iSchool ค่ะ ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ